ทุกคนคะ ด้วยความรักความเมตตาที่มนุษย์พึงมีต่อกัน ทุกคนอยากเป็นคนดีอยู่แล้ว โดยเฉพาะเศรษฐกิจเนาะตอนนี้หลายๆท่านนะคะที่ไม่ได้มีแบบ เอ่อเซฟไว้สำรอง ค่าครองชีพค่อนข้างสูงขึ้น ใช้เงินแบบทำบัญชีจะน่ารักกับตัวเอง ให้ระยะเวลาการเมืองอีกสักนิดนึงก่อน แต่ถ้าคุณอินมากเนี่ยคุณจะทุกข์ ว่าเมื่อไหร่จะมีผลประกอบ เรือนร่างของการเมืองที่ดี แล้วคุณจะทุกข์ไป แล้วก็จะเซ็งเนาะ ฝนอยากบอกว่าวันนี้ ใครที่มีกัลยาณมิตรที่ดีในชีวิต มิตรภาพคงรักษาไว้ อย่าทำอะไรแบบ เอาตัวรอดจนลืมแคร์ กัลยาณมิตรหรือมิตรภาพ เรียงตามเป็นลำดับขั้นให้ดี ในช่วงเวลานี้ฤดูฝนแล้วเข้าพรรษาแล้วนะคะ แนะนำการอยู่กับลมหายใจวันหนึ่งสิบห้านาทีนะคะ อยู่กับลมหายใจแบบซื่อสัตย์กับลมหายใจตัวเองที่จะป้อนให้เขาเข้ากับร่างกาย ทานวิตามินซีเยอะๆ ทำบัญชีให้กับค่าครองชีพ สามารถเอ่ยปากขอความช่วยเหลือ ได้ นะคะ แต่อย่าเพิ่งคาดหวัง ถ้าคุณขัดสนจริงๆ ไม่ได้เอาเงินไปใช้สิ่งใด จะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนในเรื่องของการเมืองเองก็ตาม ช่วงเวลานี้ควรใช้วิจารณญาณ <laughs> ในการรับชม เป็นอย่างยิ่งยวด เมตตากันให้เยอะๆค่ะ แล้วก็ อย่าอินเยอะ เพราะว่า เราโฟกัสกับการดำเนินชีวิตค่าครองชีพที่สูงขึ้นก็มากแล้ว แนะนำนะคะ ผ่านช่วงเวลา ประคับประคองไปให้ได้ อย่าให้คุณเมตตาต่อกัน ช่วยเหลือกัน ช่วยเหลือกันไม่จำเป็นต้องใช้เงินเสมอไป ช่วยกันด้วยรอยยิ้มคำปรึกษาที่น่ารักกับกันนะคะ ต่อกันจะน่ารักที่สุดเลย แล้วก็ยินดีกับเพื่อนฝูงคนใกล้ชิด รักษามิตรภาพไว้ เป็นการรักษาใจฮิวใจกันไปได้นะคะ แล้วก็ที่รักคะ เชื่อเถอะค่ะ ความรักความเมตตาจะทำให้ทุกคนน่ะ ไม่ฉัน ไม่ได้เฉพาะฉันชู้สาวนะ มันหมายถึงมิตรภาพระหว่างเพื่อนมนุษย์เช่นกัน จะทำให้คุณไปได้ตลอดรอดฝั่งเช่นกัน อย่าทำร้ายกันด้วยวาจานะคะ เพราะวาจาคนที่พูดมักลืม แต่คนที่ได้รับคำพูดนั้นมักเป็นแผลเป็น ยังไงระวังเรื่องการใช้คำพูดด้วยนะคะ